สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปความรักนะคะของเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภมีลัคนาหรือว่าอาจจะเป็นตำแหน่งดาวศุกร์ที่สถิตอยู่ในราศีพฤษภ แม่มดน้อยจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะแต่จะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักแต่ถ้าถามแม่มดน้อยนะคะว่าถ้าเราจะดูดวงเรื่องความรักเนี่ยเราควรจะเน้นอะไรเป็นหลักส่วนตัวแม่มดน้อยนะคะแม่มดน้อยจะให้ความสำคัญกับลัคนาแล้วก็ตำแหน่งดาวศุกร์เป็นหลักโดยเฉพาะตำแหน่งดาวศุกร์นี่แหละเนื่องจากตำแหน่งดาวศุกร์เปรียบเสมือนตัวแทนของความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ การทำนายดวงชะตานะคะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมโดยทั่วไปแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆเราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆอย่าให้หัวใจลวงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจแม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย King of Swords เจ็ดเหรียญ Judgment หกคทา สี่คทา หนึ่งคทา เก้าดาบ The World Release your ex. You deserve love. Pay attention to the red flag. Passion Obsession A kiss to remember ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะชาวพฤษภนะจะเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากเป็นพิเศษนะคนรอบข้างนะคะก็จะใส่ใจนะเรามากเป็นพิเศษลางสังหรณ์ของชาวพฤษภนะจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะแต่ชาวพฤษภบางคนนะอาจจะเริ่มมีความรู้สึกนะคะเข้าใจชีวิตมากขึ้นแล้วก็สามารถปล่อยวางได้มากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะมันมีลักษณะไพ่เก้าดาบขึ้นมาพร้อมกับไพ่สี่คทาสี่คทานะคะเปรียบเสมือนตัวแทนของบ้านแล้วก็ครอบครัวลักษณะของไพ่เก้าดาบเนี่ยเราอาจจะต้องระมัดระวังนะคะปัญหาสุขภาพของคนในครอบครัวเอาไว้บ้างนะคะอาจจะเป็นตัวของเราเองก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นปัญหาสุขภาพของบุตรนะคะของคู่ครองนะคะนอกจากนั้นลักษณะของไพ่เก้าดาบนะชาวพฤษภบางคนนะคะอาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลในเรื่องบางเรื่องมากจนเกินไปนะคะบางคนอาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลในเรื่องของภาระนะคะหน้าที่รวมถึงนะคะค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมากเป็นพิเศษนะคะถ้าใครทำธุรกิจกับคนในครอบครัวกับคนรักนะคะมีลักษณะไพ่สี่คทาหนึ่งคทาขึ้นมานะคะแล้วก็หกคทาเนี่ยมีความสำเร็จที่ดีนะ ถ้าใครนะคะใช้ชีวิตคู่มานานและกำลังรอข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับทางด้านของการได้บุตรการตั้งครรภ์นะคะ แม่มดน้อยมองว่ามีลักษณะไพ่ Ace of Wands กับไพ่ The World เนี่ยสิ่งที่เรารอคอยน่ะจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่สำหรับบางคนน่ะมีลักษณะของไพ่เก้าดาบขึ้นมานะคะ Judgment ขึ้นมาแล้วก็ Pay attention to the red flag ชาวพฤษภบางคนนะอาจจะเริ่มมีความรู้สึกลังเลสงสัยไม่แน่ใจในความสัมพันธ์แล้วล่ะ บางคนอาจจะเริ่มมีความรู้สึกนะคะ ว่าเรามีลางสังหรณ์นะคะ อยู่ในใจลึกๆนะคะ ในเรื่องบางเรื่องนะคะ อะไรก็ตามที่ชาวพฤษภมีความรู้สึกลังเลสงสัยไม่แน่ใจ ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกระจ่างชัดในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่ถ้าชาวพฤษภคนไหนมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์มาเนิ่นนานนะคะ แล้วกำลังอยู่ในช่วงของคดีความทางกฎหมาย ถ้าเราอยากจะจบนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมน่ะ เราสามารถจบได้นะ เหมือนต่างฝ่ายก็ต่างประนีประนอมให้กันได้นะคะ แล้วก็จะจบดีด้วยนะ ส่วนใครนะคะที่มีปัญหากับคนรักมาในอดีตนะคะ อาจจะเหมือนกับอาจจะมีการแยกห่างกัน อาจจะมีเรื่องผิดใจกันมาในอดีต มีลักษณะของไพ่ Judgment กับไพ่ The World ขึ้นมา ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Ace of Wands ในเดือนพฤษภาคม จะเป็นเดือนของการให้อภัยแล้วก็การปรับความเข้าใจกัน สำหรับคนที่มีปัญหากันมาในอดีตจะมีการเคลียร์ปมในใจกันนะคะ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ บางคนอาจจะกำลังคบอยู่นะคะ กับชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ส่วนบางคนอาจจะกำลังคบอยู่นะคะ กับชาวราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้ ลักษณะของไพ่ Judgment นะคะ ถ้าเราจะพูดถึงโหราศาสตร์ดวงดาวนะก็เหมือนกับเจ้าดาวพลูโตนี่แหละ เจ้าดาวพลูโตนะคะ จะนำคนในอดีตชาติ คือคนที่เราเคยมีปฏิสัมพันธ์กันมาก่อนย้อนกลับเข้ามาในชีวิตเรานะคะ แต่ถ้าเป็นตามหลักของไพ่ยิปซีแล้ว Judgment ก็คือหนึ่งในไพ่ที่มีความหมายถึงการคืนดีกันนะคะ มีความหมายถึงคำว่าเนื้อคู่ได้ แต่คู่อย่าง Judgment เนี่ยจะมีความหมายอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือการกลับมาของคู่นะคะ บุพเพสันนิวาส การเจอกันของคนทั้งสองคนจะเป็นการเติมเต็มนะคะ ซึ่งกันและกันจะเป็นการเติมเต็มนะคะ ในส่วนที่ขาดหายของกันและกัน ลักษณะของ Judgment อีกอย่างหนึ่งคือการย้อนกลับมาของคู่กรรม คู่กรรมก็คือการเจอกันเพื่อการชดใช้นะคะหนี้กรรมซึ่งกันและกัน ซึ่งพลังงานเหล่านี้นะมันจะเป็นพลังงานที่ใกล้เคียงกันมากนะคะ ทั้งคู่บุพเพสันนิวาส แล้วก็คู่กรรม ซึ่งมันจะดึงดูดคนทั้งสองคนเข้าหากันนะคะ อย่างรวดเร็ว เราจะมีความรู้สึกผูกพันกับเขา อย่างที่เราอาจจะไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนก็ได้นะคะ บางครั้งเราเองน่ะไม่สามารถหาคำตอบ ไม่สามารถหาเหตุผลให้กับตัวเราได้นะคะ ว่าทำไมเราถึงได้รักเขามากขนาดนั้น ทำไมถึงได้รู้สึกกับเขามากขนาดนั้น บางครั้งน่ะ เขาทำให้เรามีความรู้สึกเสียใจผิดหวังนะคะ ในตัวเขามากๆ แต่เราเองก็ไม่สามารถจะลบเลือนเขาออกไปจากชีวิตเราได้ อันนี้คือลักษณะของ Judgment นั่นเอง พลังงานที่แม่มดน้อยเห็นนะคะ แม่มดน้อยเห็นไพ่เก้าดาบกับ Pay attention to the red flag นะคะ ชาวพฤษภบางคนน่ะ ที่มีความรู้สึกว่านะคะความสัมพันธ์นะมันมีบางสิ่งบางอย่างถูกปกปิดเอาไว้แอบซ่อนเอาไว้เรามีความรู้สึกเริ่มลังเลสงสัยไม่แน่ใจในตัวคนรักนะคะตกลงน่ะเขาคบซ้อนจริงหรือเปล่านะคะเขามีบางสิ่งบางอย่างแอบซ่อนเอาไว้หรือเปล่านะคะ Pay attention to the red flag มันจะมีสัญญาณเตือนบางสิ่งบางอย่างบอกให้เรารู้นะอะไรก็ตามนะคะที่เรามีความรู้สึกลังเลสงสัยไม่แน่ใจความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกเปิดเผยนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี่แหละสำหรับใครที่คบซ้อนอยู่นะคะมันมีลักษณะของไพ่ Judgment ขึ้นมากับไพ่ The World เราอาจจะต้องระมัดระวังนะคะความจริงมันอาจจะถูกเปิดเผยซึ่งถ้าใครคบซ้อนอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมมันอาจจะเป็นจังหวะที่เราอาจจะต้องตัดสินใจนะคะเลือกใครสักคนเก็บเอาไว้เพื่อไปต่อในความสัมพันธ์ส่วนพลังงานอีกอย่างหนึ่งที่แม่มดน้อยเห็นนะคะแม่มดน้อยเห็นว่าชาวพฤษภบางคนนะอาจจะมีปัญหานะคะคนรักมาในอดีตบางคนอาจจะหยุดความสัมพันธ์เอาไว้ชั่วคราวนะคะส่วนบางคนน่ะอาจจะตัดสินใจจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะตามพื้นดวงมีลักษณะไพ่ Judgment ขึ้นมาไพ่ Judgment คือการย้อนกลับมานะคะของคนที่จากไปซึ่งการกลับมาครั้งนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับชาวพฤษภนะว่าชาวพฤษภนะคะจะตัดสินใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้อย่างไง Judgment นะคะกับ The World นะคะเราสามารถให้โอกาสแล้วก็ให้อภัยเขาได้นะซึ่งการกลับมาของเขาในครั้งนี้นะคะจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะความรักมันจะเป็นอะไรที่หนักแน่นมากขึ้นต่างฝ่ายก็ต่างเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น แต่ถ้าชาวพฤษภคนไหนนะคะอยากจะตัดสินใจนะคะให้โอกาสตัวเองนะคะได้เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ๆมันมีลักษณะไพ่หนึ่งคทาขึ้นมาพร้อมกับไพ่ You deserve love นะคะเขาก็บอกว่านะคะเราสามารถให้โอกาสตัวเองได้นะแล้วก็เราคู่ควรนะคะกับสิ่งที่ดีๆแล้วก็ความรักที่ดีๆด้วยไม่ว่ารูปแบบความรักของเพื่อนๆจะเป็นแบบไหนนะคะแม่มดน้อยก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้ชาวพฤษภนะมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะเราจะเป็นอะไรที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจต่อเพศตรงข้ามนะคะใครนะคะที่กำลังรอข่าวดีนะคะในการพบคนที่ถูกใจนะลักษณะไพ่เอสวานเนี่ยเรามีโอกาสพบคนที่ถูกใจนะคะแต่สังเกตดีๆนะมันมีลักษณะไพ่ Judgment ขึ้นมาด้วยไพ่ Judgment คือหนึ่งในไพ่ยิปซีที่มีความหมายถึงคำว่าเนื้อคู่แต่ไพ่ Judgment เนี่ยจะแตกต่างจากไพ่สองถ้วยแล้วก็ไพ่สามถ้วยสองถ้วยกับสามถ้วยก็คือนะคะเราเจอใครสักคนหนึ่งนะคะเรามีความรู้สึกต่างฝ่ายก็ต่างถูกอกถูกใจต่างฝ่ายก็ต่างรักกันนะคะไพ่สองถ้วยกับสามถ้วยในไพ่ยิปซีก็คือไพ่ที่มีความหมายถึงเนื้อคู่แต่ Judgment น่ะมันมีความหมายที่ลึกลงไปมากกว่านั้นถ้าเปรียบในโหราศาสตร์ดวงดาวนะคะ Judgment ก็เปรียบเสมือนกับเจ้าดาวพลูโตนี่แหละซึ่งดาวพลูโตนะคะจะนำคนในอดีตชาติคนที่เราเคยมีปฏิสัมพันธ์กันมาก่อนกลับเข้ามาสู่ชีวิตเราอีกครั้งหนึ่งสำหรับประสบการณ์ของแม่มดน้อยแล้วนะคะ Judgment น่ะเปรียบเสมือนเหรียญสองด้านด้านหนึ่งบางคนนะคะอาจจะโชคดีเจอคู่แท้นะคะเจอคู่ที่บุพเพสันนิวาส นำมาพบเจอก็ได้นะคะ ส่วนเหรียญอีกด้านหนึ่งน่ะ บางคนน่ะอาจจะพบเจอนะคะกับคู่กรรม คือคนที่เราเคยมีปฏิสัมพันธ์กันมาก่อน คู่กรรมคือการเจอกัน เพื่อชดใช้นะคะ คู่บุพเพสันนิวาสนะคะ คือคู่ที่เจอกันเพื่อ เข้ามาเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ซึ่งแม่มดน้อยนะคะ ก็ไม่สามารถบอกเพื่อนๆได้นะว่าเพื่อนๆแต่ละคนน่ะจะเจอคู่แบบไหนนะคะ และสองไพ่ Judgment นะคนคนนี้น่ะจะทำให้เรามีความรู้สึกนะคะ ผูกพันกับเขามากๆ อย่างที่เราอาจจะไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนก็ได้ มันตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Obsession Passion ด้วยนะคะ แล้วก็ A Kiss to Remember มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะ ดึงดูดคนทั้งสองคนเข้าหากันนะคะ บางครั้งน่ะ การที่เราพบเจอคนคนนี้นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ ไม่สามารถหาเหตุผลให้กับตัวเองได้ว่าทำไมเราถึงได้รู้สึกผูกพันกับเขาคนนี้มากเหลือเกินนะคะ อันนี้คือพลังงานของเดือนพฤษภาคมนะ คนคนนี้เขามีโอกาสที่จะเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุไฟได้นะคะ ก็คือคนที่เกิดอยู่ในราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู นะคะ มีลักษณะของไพ่ที่เป็นตัวแทนของชาวราศีธาตุลมขึ้นมานะคะ เป็นชาวราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมได้นะคะ เป็นชาวราศีพิจิกก็ได้ คนคนนี้นะคะ มีโอกาสเป็นคนที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดฝันก็ได้ ลักษณะของไพ่ Judgment ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The World มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ตามพื้นดวงมีลักษณะของไพ่ Release Your Ex ขึ้นมานะคะ กับไพ่ You Deserve Love พลังงานเหล่านี้นะคะ แม่มดน้อยมองว่านะคะ คนโสดบางคนนะอาจจะเหมือนเพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคะ ยังมีไพ่ A Kiss to Remember ขึ้นมาด้วยเหมือนกับ เพื่อนๆบางคนนะอาจจะยังคิดถึงอดีตคนรักเก่านะคะ ยังมีความรู้สึกเจ็บปวดอยู่เลยนะคะ กับเรื่องราวเก่าๆที่มันผ่านมา พลังงานเหล่านี้นะคะ มันเป็นพลังงานของความเศร้า มันเป็นพลังงานของความรู้สึกสับสน ถ้าใครยังมีความรู้สึกไม่พร้อมนะคะ แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้ช่วงเดือนพฤษภาคมน่ะ อาจจะอยู่กับตัวเองก่อนก็ได้นะคะ เยียวยารักษาหัวใจตัวเองก่อน ถ้าเรายังไม่พร้อมแล้วเรารีบนะคะ กระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์เนี่ย พลังงานของเราน่ะ มันก็จะไปดึงดูดคนเก่าๆนะคะ เหมือนกับนิสัยเก่าๆ ความรักแบบเก่าๆ เข้ามาในชีวิตเราอีก แล้วมันก็จะจบแบบเก่าๆ แม่มดน้อยอยากให้ใครที่ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ อย่าเพิ่งรีบนะ ใช้เวลานะคะ อยู่กับตัวเองก่อน You deserve love เขาบอกว่าเพื่อนๆนะคะ มีคุณค่า เพื่อนๆเป็นคนน่ารักนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสได้พบคนที่คู่ควร แล้วก็คู่ควรกับความรักที่ดีๆ แม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวพฤษภทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้สมหวังในความรัก ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใด แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อย รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ